อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ได้เวลารับประทานอาหารที่แสนจะอร่อยอร่อยกันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศเนี่ยจะดูแบบมีอะไรบอกเลยว่าร้านนี้มีอะไรแน่นอน แล้วมีอะไรที่เกินคุ้มนะคุณผู้ชมฝันอยู่ที่ร้านอปูอบ นอกจากปูแล้วเขามีอย่างอื่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะฝันอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยนะคะ คุณภาคินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณภาคินละลานตามากอาหารบนโต๊ะนี้
ครับ
ร้านอปูอบ
ครับ
ตอนแรกเริ่มมีแต่ปูเลยหรือเปล่าคะหรือยังไง
อ่ะใช่ครับตอนแรกเริ่มมีแต่ปูเลยครับในช่วงหนึ่งที่มีปูไข่ดองขายเยอะๆใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่มีใครทำปูไข่นึ่งเดลิเวอรี่
อืม อ่า
อ่า
อ๋อค่ะ
ผมเป็นเจ้าแรกๆเลยครับที่ทำใช่ครับเข้าปีที่5แล้วครับ
งั้นแสดงว่าหลายปีมาแล้ว แนวคิดทำไมถึงมาขายแบบปูอบอันเนี้ยคะ
ครับคือเริ่มแรกเราเป็นคนชอบทานอาหารทะเลครับ
อืม
แล้วเราอยากให้คนในกรุงเทพได้ทานปูที่สดแล้วก็เป็นปูไข่ที่แน่นๆ ใช่ที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยครับคือเราจะเน้นวัตถุดิบที่ดีครับของที่สดน้ำจิ้มต้องแซ่บมากๆครับอันนี้คือเราอยากให้ทุกคนได้ลองทาน
ค่ะ อ่า แบบนี้ยากไหมคะจากที่ตอนแรกบอกว่าเป็นเจ้าแรกๆก็ต้องมาเปิดตลาดก็ค่อนข้างใหม่สำหรับหลายๆคนนะ
ใช่ ยากมากครับเราใช้ปูเป็นอย่างเดียวคือถ้าเกิดว่าวัตถุดิบมาช่วงแรกๆเนี่ยเราทิ้งเกือบ50%นะครับ
อืม โอ้
ใช่วันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีปูตายเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เลยครับก็ยอมขาดทุนไปหลายเดือนครับ
ค่ะ
แล้วก็หาลูกค้าหาลูกค้าออนไลน์นะครับหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยจนลูกค้าบอกต่อกันแล้วก็มีลูกค้าประจำมากขึ้นเรื่อยๆของเราเริ่มไม่ได้ทิ้งนะครับตอนนี้เราก็เริ่มเดินดำเนินการได้
อืม อ่าพอถ้าพูดถึง5 ปีที่แล้วอะเรื่องของ Delivery ก็ยังเป็นตลาดใหม่เนาะของใครหลายๆคนนะ
ใช่ ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มี LINE MAN เลยนะครับยังไม่มี GrabFood เลย
ค่ะ เออ
มีแค่ Lalamove คือเราเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าคือเราจะเรียกรถไปส่งให้ลูกค้า
ค่ะ อืม
เราทำอาหารเราเรียกรถแล้วก็ลูกค้าจ่ายค่าส่งช่วงแรกจะเป็นแบบนั้นครับ
อืม ด้านหน้าเราตรงนี้ค่ะมีอะไรบ้างคุณภาคินแนะนำหน่อยค่ะ
เริ่มจากทางนู้นนะครับ
ค่ะ
ปูเนื้ออบวุ้นเส้นครับเราใช้ปูกล้ามใหญ่
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริงๆครับคือเล็กสุดที่ร้านก็จะ7-8
อืม
ขีดแล้วครับอันนี้ก็เป็นหมึกเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
เราได้หมึกที่สดมากจากจังหวัดตราด
อ๋อก็คือเลือกแหล่งด้วยถูกไหม
ครับ ใช่คือทานแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะครับคือเนื้อมันจะหวานมากไม่เหมือนหมึกที่อื่นเลยครับแล้วก็ปูไข่ดองครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็เป็น เป็น signature อันหนึ่งของทางร้านครับ แล้วก็มีอันนี้กุ้งแม่น้ำครับ
ค่ะ
กุ้งเป็นนะครับ ที่เราใช้เนื้อเด้งกรุบเลยครับ ปูไข่นึ่งนมสดอันนี้ขายดีที่สุด ขายดีจริงๆครับ ขายดีกว่า
ไซส์บิ๊กมาก
ตัวใหญ่
ค่ะ
เล็กเล็กสุดที่ร้านก็คือ3ตัวโลครับไซส์2ตัวโล
ค่ะอ่ะเมนูถัดไปอันนี้คืออะไรคะ
หมึกไข่ผัดพริกแห้งครับ ได้หมึกไข่มาจากจังหวัดตราดอีกแล้วครับ
อืม
ไข่จะเป็นไข่แน่นๆเลยนะครับคือนี้เป็นหมึกธรรมชาติครับมีตามฤดูเป็นเมนูพิเศษที่เราจะใส่ให้ลูกค้าได้ทานได้
ค่ะ
อันนี้ขนมจีนน้ำยาปูครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะนะคะ
ครับ เป็นสูตรที่ทางร้านตำเครื่องแกงขึ้นมาเองครับ จะไม่เหมือนทางใต้ครับ ใช่ เพราะว่าทางใต้ อันนี้เราจะใส่กระชายเข้าไปด้วย จะทำให้มีกลิ่นหอมขึ้นมามากใช่
ขอช่องทางการติดต่อต่างๆค่ะ Facebook Instagram อะไรของร้านได้เลยค่ะ
ครับ Facebook นะครับ ชื่อร้านนะครับอปูอบแอนปูไข่ Delivery ครับ แล้วก็ Instagram ครับอปูอบ_delivery ครับ ส่วน Line Official ของทางร้านนะครับ
ค่ะ
@ ครับ ปูก้ามกุ้ง1ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราขึ้นที่ข้างล่างก็ได้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะหรือว่าอาจจะถามว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรเพราะเห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับโปรโมชั่นจะอยู่ในไลน์นะครับ
ค่ะ
จะอัปเดตตลอดครับเมนูใหม่เข้ามาโปรโมชั่นไหนอะไรเข้ามาเราก็จะอัปเดตให้ในไลน์ครับส่ง broadcast ให้ลูกค้าแจ้งให้ทราบ
ตอนนี้ต้องขอบคุณคุณภาคินก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมาชิมให้ดูกันว่า แค่เห็นเนี่ยข้างในแมสนี่เปียกหมดแล้วนะน้ำลายไหลนะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะต้องตามมารยาทอะเนาะมาถึงร้านอาหารทั้งทีเราก็ต้องชิมใช่ไหมคะเกรงใจคุณผู้ชมจังเลยค่ะเพราะว่าทานคนเดียวเนี่ยมันจะเหงานิดนึงนะคะฝันขอโชว์ก้ามปูก่อนนะคุณผู้ชมนะอันนี้คือทานคนเดียวนะเราล้างมืออะไรแล้วนะคะเดี๋ยวฝันแบบทานไม่หมดฝันก็หิ้วกลับบ้านนะคะขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะหยิบให้ดู โอ้ขอเทียบกับมือฝันเลยแล้วกัน ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆค่ะ อันนี้คือปูอบวุ้นเส้นนะ กล้ามใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ย มันคุ้มกับราคามากๆนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่านอนอยู่บ้านเนี่ยเราไม่ต้องออกไปไหนเราก็สั่ง Delivery ไปส่งที่บ้านได้เลยนะคะ แบบนี้เดี๋ยวฝันขอชิมแบบยังไม่ต้องจิ้มอะไรให้ดูก่อนนะคะ ว่าเนื้อปูเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้หอมมาก กล้ามเดียวก็คือกับข้าวแบบจานนึงก็อิ่มเลยนะคะ เพราะว่าใหญ่มาก เดี๋ยวจะขอชิมกับน้ำจิ้ม คุณภาคินบอกว่า น้ำจิ้มที่นี่จะไม่ปั่นนะคะ จะเป็นการตำเราดูออกเลยนะ เพราะว่าถ้าตำเนี่ยเขาจะแตกแบบแนวนอนอะแตกแบบแนวนอนนะคุณผู้ชม นะคะพริกก็จะมีชิ้นแบบนี้พอถ้าปั่นปุ๊บเนี่ยละเอียดทุกอย่างแน่นอนนะคะ ขออภัยสำหรับใครที่ดูเราอยู่ตอนนี้หรือว่าดูคลิปย้อนหลังอยู่แล้วก็รู้สึกน้ำลายสอนะคะ ดีมาก ดีมากจริงๆคุณผู้ชม แล้วความเผ็ดความแซ่บอะ ถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะที่นี่ มะนาวแท้แน่นอนจริงๆจ้ะพี่จ๋าปูไข่ดองนี่ก็แบบ signature ของเขาเลยนะคะต้องขออนุญาตคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเขาต้องเอามาแบบนี้ฟรึบ วางลง แล้วก็ต้องมีแบบเครื่องเคียงใส่ครบสักหนึ่งในหนึ่งคำเนาะมันต้องยอมจริงคุณผู้ชม ร้านนี้ต้องให้เขานะอีกหนึ่งอย่างขนมจีน น้ำยา ขนมจีนน้ำยาปูค่ะเขาให้ปูมาเป็นแบบ ชิ้นๆเลยนะรู้เลยว่ามีกระชาย จะมี texture ของกระชายอยู่ถึงรสเข้มข้นมาก ดีไม่เผ็ด ใครไม่ทานเผ็ดทานได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ทานเผ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็กินปูดองเป็นอะไรอย่างอื่นไปแล้วกันนะคุณผู้ชมแต่อันเนี้ยเขาก็ต้องมีบ้างนิดนึงนะคะช่วงหน้าคุณผู้ชมเชฟปูเขามีเมนูมาฝากนะคะรับรองว่าทำง่ายทำที่บ้านก็ได้นะคะหรือไม่อยากทำสั่งไปก็ได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะขวัญขอทานต่อก่อนนะคะ เสียดายแทนเชฟจริงๆ
กับข้าวเช้านี้
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
คุณผู้ชมช่วงที่2ของรายการแล้วนะคะและตอนนี้ใครพร้อมที่จะเข้าครัวกับเรานะคะเชฟพร้อมแล้วเชฟปูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฝัน สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
มาเลยวันนี้ง่ายไม่ง่าย
วันนี้ง่ายมากเพราะว่าถูกดัดแปลงมาแล้วกว่า100 ครั้งอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลย
โอ้ ค่ะ
เมนูนี้มีชื่อว่าซุปไก่ข้นกับขนมปังกระเทียม
ค่ะ
แล้วเมนูนี้เด็กชอบมากด้วย
เอามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นขนมปังบาเกตอันนี้เป็นอกไก่หรือจะใช้สันในไก่ก็ได้ไปต้มก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้หอมใหญ่สับ
อืม
นี่ใบไทม์ต่อมามีกระเทียม มีเนย มีใบกระวานปรุงรสด้วยพริกไทยป่นแล้วก็เกลือ
ค่ะ
แล้วก็จะมีนมสดด้วย
เริ่มกรรมวิธีการทำกันได้เลยนะคะ
เริ่มต้นนะครับ ใส่เนยลงไปในกระทะก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็จะตามด้วยกระเทียม ช่วงนี้เนี่ยอย่าใช้ไฟแรงนะ ถ้าใช้ไฟแรงเนยกับกระเทียมก็จะ bye bye say goodbye ก่อนนะ พอตอนนี้เราผัดเนยกับ
ค่ะ
กระเทียมเนี่ยได้ที่แล้ว
ค่ะ
ง่ายมากๆ เอาขนมปังลงไปจี่เลยจ้า
อ๋
แบบนี้เนี่ยจะทำให้ขนมปังนะมีความหอมของเนยและกระเทียมแล้วก็จะมีความกรอบด้วย
อืม อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ประหนึ่งใช้เตาอบ
โอ้ย ค่ะ
ตอนนี้น้องฝันขนมปังกระเทียมได้แล้วนะ
ค่ะ เรียบร้อย
เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของการทำซุปเมื่อกี้เนี่ยเราย่างขนมปังกับเนยกระเทียมใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อย่าให้ไหม้นะเพราะเราจะใช้กระทะต่อได้เลย
ค่ะ อ๋อก็คือไม่ต้องตักออกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องตักออกเลยอันนี้แหละจะได้มีรสชาติของเขาอยู่
ค่ะ อา
เราจะเติมหอมใหญ่สับนะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยเขาจะใช้น้อย
อืม
ผมต้องบอกงี้ก่อนว่าปกติ หอมใหญ่กับพวกเนื้อไก่เนี่ยจะใช้น้อยมากเขาจะทำให้ซุปข้นเนี่ยจากรูสเนี่ยคือการเอาแป้งสาลีมาผสมกับเนย
ค่ะ อา
เหมือนกับเราตีแป้งในราดหน้าแต่เป็นของฝรั่ง
อื มอา
แต่ของเราวันนี้เราจะไม่ใช้แป้งอย่างนั้นเลย
อาแล้วก็จะเป็นวิธีกรรมวิธีที่เชฟปูเนี่ยคิดค้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาแล้วว่าเหมาะกับ่ยุคนี้สมัยนี้มากๆนะ
นะ ใช ครับผม
อืม
อันนี้เราจะใส่ใบไทม์ลงไปนะครับใส่ใบกะวานลงไปใบหนึ่งนะ
ค่ะ
ให้มีกลิ่นนิดหน่อยนะ
อืม
ตอนนี้นะครับ
โอ
ผัด๊จนหอมใหญ่เนี่ย
ยหอม
มันเริ่มนิ่มนะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยผมก็จะใส่ไก่
ไก่ที่ต้มแล้วอือฮึ
ลงไปส่วนหนึ่งใช่
ผัดต่ออีกนิดหน่อย
ต่ออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะแยกใบกระวานออกนะ
อ๋อเอาลงไปใส่เฉย
แยกใบกระวานออก
ๆค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไม่มีน้ำสต๊อก
อืม
นะเราก็ใส่น้ำในส่วนของน้ำที่ต้มไก่นั่นแหละแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยซุปก้อน
ค่ะ
ก่อนที่เราจะใส่ครีมนะอันนี้ต้องจำเอาไว้เลย
ค่ะ
เราจะต้องใส่นมก่อนปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ครีมที่เหลือลงไปครับผมแค่นี้เดือดนิดเดียวเสิร์ฟเลย โอเค
เรียบร้อยและนี่ก็คือเมนู
ซุปไก่ข้นกับขนมปังกระเทียมครับผม
วันนี้คุณผู้ชมฝากด้วยใครที่ดูไม่ทันนะไปดูย้อนหลังได้ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราฝากไว้ด้วย S&G Emporium ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมรายการกับข้าวเช้านี้นั้นหมดเวลาลงแล้วผมกับน้องฝันคนสวยนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ